บริษัท Marine Advanced Robotics ในสหรัฐได้พัฒนาเรือที่ปรับตัวตามคลื่นได้ Wave Adaptive Modular Vessel หรือ แวม วี โดยเรือที่มีรูปทรงเหมือนแมงมุมนี้เคยปรากฏตัวเป็นครั้งแรกเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วในรายการโทรทัศน์ ซึ่งกลายมาเป็นตำนานที่หลายคนยังมีข้อกังขาว่าเป็นรูปและวิดีโอผ่านการตัดต่อมาหรือไม่ แต่เรือโปรติอัสจากยุคนั้นที่มีความสูงกว่า สามสิบ เมตร ก็ได้กลายมาเป็นต้นแบบสู่เรือแวมวีในยุคปัจจุบันที่มีขนาดเล็กลงแต่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น แวมวีเป็นเรือคาตามารัน นั่นคือเรือที่มีท้องเรือสองข้างคู่ขนานกัน ซึ่งท้องเรือสองข้างนี้จะช่วยกันเรือไม่ให้โคลงเคลงไปตามคลื่นมากนัก ทั้งยังใช้วัสดุแบบน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ พร้อมตัวถังที่ติดตั้งบนขารองรับอัจฉริยะ ซึ่งใช้สปริงโชคและข้อต่อแบบกลมในการเคลื่อนตัวล้อไปกับคลื่น ช่วยรักษาระดับความลาดเอียงในแนวตั้งและแนวขวางได้ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ทำให้แวมวีสามารถแล่นไปในสภาพท้องทะเลแปรปรวนที่เรือลำอื่นๆในพิกัดระดับเดียวกันไม่สามารถแล่นไปได้ และด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดที่มี พวกมันจึงมีความคล่องตัวสูง สามารถหมุนรอบตัวเองได้ สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับอุปกรณ์ช่วยปรับระดับตามคลื่นนั้น คือระบบที่สามารถแยกเป็นส่วนๆได้ด้วยอินเทอร์เฟซที่เชื่อมต่อกันได้ทันที โดยช่วยให้ผู้ควบคุมเรือปรับเปลี่ยนระบบการขับเคลื่อน น้ำหนักบรรทุก และชุดเครื่องมือเซ็นเซอร์ให้เหมาะสมในแต่ละรูปแบบการใช้งานได้ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้สามารถแยกชิ้นส่วนได้อย่างรวดเร็ว และถอดประกอบได้ ถึงขนาดที่ว่าเรือแวมวีขนาด สิบหก ฟุตจำนวน สี่ ลำ ถอดแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้ว สามารถบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ขนาดมาตรฐานเพียงใบเดียวได้ โดยการใช้งานในปัจจุบันเรือหุ่นยนต์แวมวีจะทำงานเองโดยอัตโนมัติ หรือด้วยรีโมทคอนโทรลก็ได้ แล้วก็สามารถใช้ห้องโดยสารที่มีคนควบคุมได้หากมีขนาดที่ใหญ่พอ จากทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้เรือแวมวีเหมาะสำหรับการใช้งานทุกประเภททั้งในด้านการท่องเที่ยว การวิจัย การทำแผนที่ การสำรวจ การตรวจสอบทรัพย์สินทางน้ำ งานด้านความมั่นคง งานกู้ภัย และการวิจัยหุ่นยนต์ บริษัท Marine Advanced Robotics วางจำหน่ายแวมวีที่ขนาด สองจุดสี่ สี่จุดแปด และ หกจุดเจ็ด เมตร ตามลำดับ และยังสามารถสร้างเรือที่ใหญ่ขึ้นได้อีก ตามความต้องการ นอกจากนี้ บริษัทต่างๆ ยังจ้าง Marine Advanced Robotics ด้วยฟังก์ชันที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่าย จึงสามารถปรับให้เข้ากับรูปแบบการเดินเรือแบบในหมู่ทะเลที่สามารถเพิ่มความเร็วด้วยเครื่องยนต์เสริมแบบพิเศษก็ได้เช่นเดียวกัน